ก่อนจะพูดคุยกับนักวิเคราะห์เรื่องราคาทองคำซึ่งเมื่อวานนี้ก็ร้อนแรงมากจริงๆนะครับดูราคาเช้าวันนี้กันก่อนราคาทองคำบ้านเราเช้าวันนี้บวกขึ้นต่อได้เล็กๆประมาณ50 บาทต่อบาททองคำนะครับทองคำแท่งขายออกอยู่ 32,550 บาทรับซื้ออยู่ 32,450 บาท
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป่วนสนุก
เราพูดคุยติดต่อกันนะครับกับพี่เก๋คุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สกันนะครับพี่เก๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโสพลค่ะ
ครับต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้โอ้โห
ค่ะ
เอาช่วงที่เราคุยกับพี่เก๋ไปลง TikTok คนดูเยอะมากครับพี่เก๋ก็เลยต้องคุยต่อเนื่องไปว่าตกลงแนวโน้มวันนี้ราคาทองขึ้นต่อนิดหน่อยในบ้านเราตลาดโลกก็ขึ้นต่อด้วยมองทิศทางต่อจากนี้ยังไงครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องสงครามนะคะตลาดก็คงอาจจะซึมซับไปบางส่วนนะคะแต่ถามว่าทองจะขึ้นต่อได้ไหมก็อาจจะขึ้นได้ต่อแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วหลังจากนี้ตลาดก็อาจจะแบบเริ่มมาโฟกัสประเด็นอื่นๆที่เราคงต้องตามกันในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ อืม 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 อืม
สงครามอาจจะยืดเยื้อเพราะว่าสหรัฐดูเหมือนสนับสนุนสงครามนะคะส่งเครื่องบิน
ครับ
ขับไล่ส่งเรือรบเนี่ยเตรียม
ท่าทีชัดเจนเลยอืม
สนับสนุนอิสราเอลให้ทำสงครามต่ออาจจะขายอาวุธก็ได้เนาะ
อืม ครับ
ก็ท่าทีของรัสเซียจริงๆรัสเซียถามว่าโอนเอียงไปทางปาเลสไตน์ไหมก็ใช่แต่จริงๆเขาค่อนข้างจะกลางๆนิดนึงนะคะคือสามารถคุยได้กับทั้งสองฝ่ายแหละนะคะผู้นำอิสราเอลผู้นำปาเลสไตน์ตอนนี้
อืม ครับ
เป็นห่วงแต่ยังไม่ต่อสายตรงนะคะยังไม่ได้ต่อสายตรงว่าหารือว่ายุติสงครามกัน
อืม
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องดูระยะถัดไปว่าจะมีใครมาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะนอกจากรัสเซียจะมีใครอีกนะมีอียิปต์หรือมีประเทศไหนนะคะ
อืมครับ
ประเด็นตรงนี้ก็ทองคงไปต่อแต่ว่าถามว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะไปได้ไม่ไกลมากนะคะ
ครับ
1,870 ดอลลาร์แล้วก็เป้าหมายรอบนี้ 1,880 ดอลลาร์
อืม
เป็นจุดสูงสุดนะคะของทองคำที่ทำไว้ช่วงปลายเดือนกันยายนแล้วก็เป็นเส้น
ครับ
SMA 20 วันนะคะซึ่งประเด็นที่ต้องตามในสัปดาห์นี้นะคะตลาดเริ่มอาจจะให้ความสำคัญแล้วแหละ3ประเด็นนะคะ1การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดคืนวันพุธ2การแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็3เงินเฟ้อของสหรัฐทั้ง
ครับ อืม
CPI แล้วก็ PPI เดือนกันยายน ซึ่งประเด็นต่างๆนะคะการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดมองว่าอาจจะเป็นผลลบแหละนะคะแต่ว่าคงลบไม่มากแล้วเพราะตลาดก็รับรู้แล้วเนี่ยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกครั้งหนึ่งจะเป็นดอกเบี้ยที่สูงยาวนานมากขึ้นนะคะส่วนการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดกลายเป็นปัจจัยบวกขึ้นมานะคะเฟดอาจจะเปลี่ยนใจไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดสองท่านก็คือผู้ว่าการเฟด
อืม อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็น เข้าใจว่าประธานเฟดอีกสาขาหนึ่งนะคะก็จะให้ความเห็นว่ายังอาจจะต้องแบบชะลอยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแหละนะคะในเมื่อบอนด์ยิวอเมริกาก็ตอนนี้ก็ยังสูงนะคะ
อืม อืม
ก็กลายเป็นปัจจัยบวกซึ่งคืนนี้ก็จะมีการแถลงของ ประธานเฟดสาขามินนิอาโปลิสนะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์ค่ะ
เมื่อสักครู่พี่เก๋บอกว่าแนวต้านเนี่ย1,880 จุดแนวรับจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วถ้าตีเป็นบาทไทยจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่เก๋
ค่ะก็แนวรับก็คง 1,850 ดอลลาร์นะคะใช่ตีเป็นเงินบาททองแท่งก็จะประมาณ
1,850
32,400 บาทแล้วก็แนวต้านก็ประมาณ 32,700 บาทค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เก๋ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทองยังคงขึ้นต่อแต่ว่าไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเมื่อวานนี้แล้วนะครับแล้วก็พี่เก๋ฝากบอกว่าถ้าสถานการณ์เรื่องของความรุ่นวายที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางยังมันไม่ได้มีทีท่าอะไรมากไปกว่านี้ตลาดน่าจะซึมซับความเสี่ยงไปพอสมควรแล้วถ้าจะไปต่อเต็มที่จริงๆคือมือประมาณ 1,800 เหรียญต่อออนซ์ตีเป็นบาทไทยประมาณสัก 32,700 บาทไทยนะครับแล้วก็แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 1,850 เหรียญต่อออนซ์หรือ 32,400 บาทจะเลือกลงทุนดูแนวรับแนวต้านให้ดีนะครับแล้วก็ตลาดจะกลับมาให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานเดิมๆคือเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริการายงานผลการประชุมของเฟดซึ่งตลาดอาจจะตีความออกมาไม่ดีมากนักเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมไม่น่าจะไปไหนได้ไกลมากลงทุนด้วยความระมัดระวังในเรื่องของทองคำด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ